ドキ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 君の合間がズキュンドキュン走り出し、ドキュンドキュンかけてゆくよ、こんなレースは。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมน้องแมวตำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมนี่ นี่เลยนะครับ Mask Carnival นะครับ เทศกาลหน้ากากเกมนรก แต่โคตรยาก ผมลองเล่นมาหลายครั้งแล้ว แต่มันก็แบบว่า ยังไงอ่ะ คือมัน combo ดีอ่ะ combo ต่อมาเรื่อยๆอ่ะดี แต่คือเข้า free spin โคตรยากนะ ไม่รู้เป็นเพราะผมคนเดียวหรือเปล่านะครับ <laughs> วันนี้ผมมากับทุน หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ละกัน ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ นะ ผลมาเปย์ให้มันนี่แหละ เล่นยังไงก็คือมันยากอ่ะ ทุกคน คือมันเข้า free spin ยากมากเลยอ่ะ ผมขอบ่นอีกสักทีนึง โคตรยากนะครับ คือแบบว่าแล้ว แล้วคือ combo อะมาดีมากเลยนะ แต่แบบนะ นั่นแหละ มันยาก <laughs> ไม่ยอม มัน มันไม่ค่อยยอมเข้า free spin เลยนะครับ นะ ไปดูช่องอื่นก็คือแบบเขาแตกกันไปจนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบละ วันนี้เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับ bet เยอะๆหน่อยละกันนะครับ วันนี้ อ่า ไปนี่ สามสิบ จัดไปนะครับ auto ไปเลย สามสิบ เหมือนเดิม ปึ๊บ มา scatter เออ มาเจ เออ สวย อะไรอีก คิว เออ อย่างนั้น ยังไงเนี่ย เห็นปะ คุณดูดิ มันอย่างเงี้ย A เออ มา คูณสอง Q เออ สวย สามสิบหก คูณสามนะครับ เนี่ย สี่สิบ ขอแบบยาวๆอ่ะ ต่อ combo ยาวๆ นี่ J มา คูณสองนะครับ ไปคูณสาม ปั๊บ เออ A กับ J มา คูณสี่ ยังไงต่อ A ปึ๊บ นี่หน้ากากเขียว ถือว่าราคาถูกอยู่นะตัวเนี้ย ปึ๊บ สองร้อยหกสิบเจ็ดครับ คันจมูก น่าจะยังไม่ติดนะ อืม หรือว่าติดแล้ว โอเคครับ scatter มา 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 นี่สาม เออ แจม เนี่ย มันได้อย่างนี้ดิ อืม ครับผม free spin สวยงาม นะ ให้มันสวยอย่างนี้ทุกรอบหน่อยดิ เออ ไป ปั๊บ มาบวก นี่ บวกสปินไปเพิ่มสองครั้ง เค คูณสองไป คูณสี่ ปึ้ง คิวมา เออ คูณหก อย่างนั้น อะไรอีก เอ เอ ไป คูณแปด ปึ้ง เนี่ย ไอ้ลายนี้คือลายนรกเลย ผมคือผมโคตรไม่อยากเจออ่ะ ปั๊บ เออ มา ยังดีอยู่ แต่บวกมาเพิ่ม เออ ไป คูณแปด หน้ากากเงิน ไอ้คูณสิบสิ คิว มา คูณสิบสอง สามสิบ เจ็ดสิบแปด ครับ ปั๊บ อืม ปึ๊บ เออ มา ปึ๊บ เออ มา มาได้แล้ว ของสวยๆ ปึ๊บ เออ นี่ หน้ากากม่วง ปึ๊บ หน้ากากม่วงทีชาร่า เออ นี่สวย ห้าร้อยยี่สิบห้า คูณสิบหก ไป ไปอีก พันสอง บิ๊กวินครับ เออ อะไรวะ บทจะมา เมกะวินครับผม เมื่อกี้เกือบแบบหายใจไม่ทัน <laughs> พันสี่ครับทุกคน พันห้า ไป ซูเปอร์เมกะวิน พันหก เท่าไหร่ พันเจ็ด สวยงาม สวย คือมึงต้องออกอย่างนี้ทุกตารู้ไหม คูณสิบแปดครับ คูณยี่สิบไป ต่อเหลืออีกห้าครั้ง ยังไง หน้ากากเงิน ร้อยยี่สิบ คูณยี่สิบสองครับผม ปั๊บ เนี่ย ลายนรกมาอีกแล้ว ปั๊บ มาขอสปินเพิ่ม ปึ๊บ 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 โอ้ ปึ๊บ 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 โอ้ ปั๊บ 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 มาเออ สองครั้ง แจมต่อชีวิตนี่ พร้อมหน้ากากสีม่วง ทีชาร่า ไป ต่อไปอีก คูณสิบเก้าร้อย อ๋อ เป็นลม บิ๊กวินครับ จัดมาอีกหนู เมกะวินครับผม หนึ่งพันหกสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น สวยงาม นะ โอ้ ปึ้ง เอ มาอีกไป หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมดยัง หมดยัง เหลือครั้งหนึ่ง ปึ้ง สวย โอ้ กูอิ่มใจยังเลย พันสี่ครับผม ทุกคน เห็นไหม คูณสามสิบสี่ สี่ร้อยแปดสิบมาอีกแล้ว บิ๊กวินครับผม มึงแดกกูจนพอใจแล้วใช่ไหม ฮะ มึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้ เมกะวินครับ เท่าไหร่ ฮะ หนึ่งพันเท่าไหร่ ปึ๊บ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  super mega win พันหกครับพันเจ็ด พันแปดอย่าบอกนะสองพันครับผมทุกคนสองพันเก้าเจ็ดศูนย์ สองพันเก้าเจ็ดศูนย์ ยอดรวม โอ้ หกห้าเท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทันละ ดูสิบมาอีก ยังไง นี่ คูณสองมาอีกยี่สิบเจ็ดคูณสามไปขอคอมโบจะแหน่อะไรนะลูกเฮ้ย อย่าขวางดวงพี่ วันนี้พี่จะเดิน ไปคูณสองเก้าสิบ คูณสามไปอีกเออสี่เก้าจุดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์ ไปคูณสี่คูณห้าสิบแปด เท่าไหร่ตึ้ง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 ร้อยหกห้าสวย สวย สู้ยังไงเนี่ยจะหยุดก่อนดีไหมเนี่ยผมกลัวมัน ผมกลัวมันกินจังเลยอ่ะ อีเกมนี้มันไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะพอมันแบบจ่ายสวยๆแล้วหลังจากนั้นคือ พอเราจะกดต่อมันก็มันก็ยังไงโอ้โหนึกว่า scatter จะมา มันก็จะเริ่มดูดเรานะครับ ดูดแรงมาก ยังไง สี่ครั้งอะยังไง scatter มามาไหมมาไหมมาไหม มาขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งอ๋อไม่ยอมมา อืม อ่าโอเคเออสวยคูณสองสิบห้าไป ยังไง ไปเอออย่างนั้นเค scatter หนึ่งตัวขออีกสองได้เปล่า ฮะ ขออีกสองได้หรือไม่ อืม ร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์นครับ โอเค ผมพอแล้วทุกคน กับทุนพันสี่นะครับ วันนี้มาปั่นกันแบบลูกสุลต่านนะครับ จบไปที่เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก สวยงาม นะ แก้แค้นมึงละนะครับ ไม่ผิดหวัง นะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ใครอยากเล่นตามก็คอมเมนต์แรกนะครับ ผมปักหมุดลิงก์ไว้ให้ละ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
Mister Snake on the mix.